อุ๋งอิ๋ง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านนำหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจ ล้านเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่น กราบจากแฟนๆขอความเห็นใจ ก็เพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ ก็บ่ได้แปล ว่าต้องมองคนหมอลำเสียงแคนเสียงพิณเป็นวิตามินเสริมแรงอิน
แรงจิตแรงใจ
โดน บ่ได้
จากศิลปินตัวเล็กนอนอยู่ข้างนอนอยู่ข้างคอกวัวคนแล้ว เออขอบคุณทุกพลังทุกกำลังใจนะครับมือนี้มาด้วยหัวใจจริงอีหลีครับพี่น้องครับ หลังจากที่นะครับว่าสมัยในสามสี่แล้วนี่หลามีหยังฝากพี่ฝากน้องกล่าวความในใจจักหน่อย
มื้อนี้ร่างกายล่ะอาจจะบ่เต็มร้อยเนาะค่ะเนาะแต่ ล่ะก็อยากมา แม่ เอฟ ซี ทางชัยภูมิเนาะค่ะเนาะพอได้เดินเทื่อล่ะมา บ่เป็นหยังค่ะร่างกายล่ะเจ็บแต่ว่าล่ะมอบความสุขให้พ่อแม่ เอฟ ซี ได้ก็พอแล้วค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน และสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการมาอัปเดตนะครับ อาการของกีฬาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่ทำการขึ้นแสดงเมื่อคืน นะครับ อาการ ค่อนข้าง ดีขึ้น นะครับ ซึ่งมี พ่อที่ให้กำลังใจ เป็นคนที่ปลุกปั่น กีฬาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และก็เป็นคนที่ ให้กำลังใจ ยามที่หลาเจ็บป่วยนั่นก็คือพ่อโจครับ เป็นผู้ดำเนินการในเรื่อง การร้องเพลงเมื่อคืนนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นการร้องเพลง ให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับเพียงสองเพลงนะครับ เพื่อเป็นการ เซฟตัวของอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เนื่องจากว่าอาการเจ็บไข้ได้ป่วย ยังบ่ทันดีขึ้นครับพี่น้อง ที่แน่นอนครับ จุดไฮไลท์หรือว่าสาระสำคัญของมื้อนี้นั่นก็คือ ความรับผิดชอบ ในตัวตนของการเป็นนักร้องศิลปินหนึ่งคน ที่มี เอฟ ซี แฟนคลับ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศอย่างอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถือว่าเป็นนักร้องต้นแบบ ของอีกหลายๆคน นะครับ ถือว่าเป็นนักร้องต้นแบบของอีกหลายๆคนและก็เป็นนักร้องที่ เป็นไอดอล ของอีกหลายๆคนเช่นเดียวกัน คำเว้า เว้าหน่อยแต่เว้าออกมาจากใจครับพี่น้อง เมื่อคืนเนาะ พูดออกมาจากใจของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็น คำเว้านะครับ ที่บ่คิดว่าเด็กน้อยคนหนึ่ง นะครับ สิเว้าได้ออกมา แบบกินใจ คำเว้าสั้นๆแต่กินใจ ของพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งประเทศก็ว่าได้นะครับ ร่างกายนะครับ อีหล่าสิเจ็บ แต่ว่าก็อยากมามอบความสุข ให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับ เท่านั้นก็พอนะครับ ผมอาจสิเว้าบ่ได้ดังที่อีหล่าเว้าให้ฟัง นะครับ แต่ดีใจ นะครับดีใจที่ ผมคนหนึ่งและก็พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อีกหลายคนครับ ที่ติดตามอุ๋งอิ๋งตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดทุกมื้อนี้ บ่มีคำว่าเสียใจ นะครับมีแต่ดีใจกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ดีใจที่ นักร้องศิลปินคนหนึ่งอย่างอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่เป็นคนที่มี ความรับผิดชอบ ในบทบาทหน้าที่ของเจ้าของ ทั้ง รับผิดชอบตัวตัวเอง รับผิดชอบที่ต้อง ให้กำลังใจ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อแม่ เอฟ ซี ที่ไปอยู่หน้าเวทีนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ การติดตามอุ๋งอิ๋ง บ่มีคำว่าเสียใจ มีแต่ดีใจ ที่เห็นอีหล่ามีการพัฒนาที่ดี มีความรับผิดชอบที่ดี และก็เฮ็ดให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีความฮักความสามัคคีกัน แบบนี้แหละครับต้องยกมือให้ครับสุดยอด สุดยอดของการเป็นนักร้องศิลปินต้นแบบ ที่เป็นขวัญใจมหาชน เป็นขวัญใจของพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับ การเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนบ่สามารถสิห้ามได้ แต่กำลังใจนะครับกำลังใจจากพ่อแม่ เอฟ ซี จาก เอฟ ซี แฟนคลับ ที่ส่งให้กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สิเป็นตัวกระตุ้น เป็นแรงผลักดัน ให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็ทีมงานนะครับ และก็บอสโจ ที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนต่อไปในวงดังๆปังๆต่อไปนี่นะครับพี่น้องนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่มีพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับฮักและให้กำลังใจแบบนี้ ผมเชื่อว่านะครับ ถ้าได้มีการพักผ่อนเพียงพอนะครับ อีกบ่จักมื้อครับพี่น้อง อุ๋งอิ๋ง ที่คนที่พ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับฮักและก็ให้กำลังใจครับ โดยปกติเนาะ เวลาเฮาไปเบิ่งหน้าเวทีเบิ่งกีฬาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเพลงครับพี่น้อง เพลงเดียวมีบ่ <laughs> ผมว่าบ่มีนะครับสำหรับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพลงเดียวไม่มีแน่นอนสำหรับคนชื่ออุ๋งอิ๋งนะครับเนาะสำหรับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องบ่ต่ำกว่าสี่เพลงห้าเพลงนะครับ ยิงยาวตลอดเพื่อความสุขของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เพิ่นไปถ่าอยู่หน้าเวทีแต่ช่วงนี้นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับกับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับ ที่ไปเบิ่งกีฬาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหน้าเวทีแล้วได้เบิ่งได้ฟังเพลงหน่อย ยังบ่หายดีคิดว่าอีกบ่จักมื้อครับพี่น้อง อุ๋งอิ๋งก็จะกลับมาหน้าเวทีพาพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ทุกคนนะครับที่กลับไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต้นหน้าเวทีม่วนกันอายะเหมือนเดิมนะครับ จากเขียนนะครับที่ทำการแสดงเนาะกำลังใจนะครับที่ไปมอบให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตั้งแต่มือบ่สบายจนฮอดทุกมื้อนี้นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับบ่เคยลดลง มีแต่เต็มหน้าเวทีอาญะเหมือนเดิมครับพี่น้องนะครับ ให้กำลังใจกันครับ ให้กำลังใจอีหล่าให้หายเร็วๆนะครับเพราะว่าแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆจังหวัดหลายๆพื้นที่เพิ่นยังคอยถ่าอีหล่ามาม่วนหน้าเวทีนำกันครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็คือส่งกำลังใจให้หายเร็วๆด้วยครับเด้อสำหรับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนฝากครับพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้กำลังใจบ่าวเด็จ เพ็ชรสาระดี Channel กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเว้าพูดคุยเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ